เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตประกันราคายางเฟส 3 ล่าสุดวันนี้ 20 ธันวาคม 2564 ธกส.โอนเงินแล้วนะคะ อย่าลืมตรวจสอบสิทธิผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะก็ติดเงินประกันราคาชาวสวนยางเฟส 3 ล่าสุดวันนี้นะคะ หลังจากที่มติครม.เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนเห็นชอบ ให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟส 3 ซึ่งมีวงเงินรวมงบประมาณเพื่อจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยาง 3 ชนิด ทั้งสิ้นนะคะ 10,065 ล้านบาทสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะคะ และอัปเดตล่าสุดธกส.จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่วันนี้ 20 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไปโดยเกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของธกส.นั่นก็คือ A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะเกษตรกรผู้ปลูกยางจะได้รับการชดเชยส่วนต่างตามรูปแบบผลผลิตที่เกษตรกรขาย มีระยะเวลาการดำเนินการทั้งสิ้น 6 เดือน นั่นก็คือเริ่มตั้งแต่ตุลาคม 64 ถึงมีนาคม 65 รายละไม่เกิน 25 ไร่ เริ่มจ่ายพร้อมกัน 2 งวด ตุลาคมและพฤศจิกายน 64 นะคะ ราคาประกันรายได้ยางตามผลผลิตแต่ละประเภทนะคะ ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดี ประกันราคาที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% ประกันราคาอยู่ที่ 57 บาทต่อกิโลกรัม หลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ชาวสวนยางนะคะ เกษตรกรชาวสวนยางต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่การปลูกยางกับกยท.สวนยางพาราต้องมีอายุ 7 ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน 25 ไร่ กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ผลผลิตยางแห้ง DRC 100% จำนวน 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน และผลผลิตยางก้อนถ้วย DRC 50% จำนวน 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะธกส.จะโอนเงินประกันยางพาราเฟส 3 จ่ายเดือนละครั้งจนถึงเดือนเมษายน 65 โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียน กับกยท.เดือนละ 1 ครั้ง โดยเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท.สามารถตรวจสอบสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสที่ 3 ได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ